พี่น้องทุกท่านนะสู่ รายการ นะสวดมนต์ข้ามปีแพทย์วิถีธรรมนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะช่วงนี้ก็เป็น นะ การสวดมนต์ข้ามปีนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะของ แพทย์วิถีธรรมเรา ซึ่ง การสวดมนต์เนี่ย เป็น สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ว่าการสวดมนต์ที่มีประโยชน์ที่สุดก็คือการสวดสาธยายธรรมหรือการสวด สาธยายมนต์นั่นเองเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ที่สุด คำว่าสวดสาธยายก็คือการบรรยาย นะการอธิบายการบรรยาย เนื้อหาสาระนะของ มนต์หรือว่าของคาถาหรือว่าของธรรมะ นั้นๆธรรมะใดที่มีคุณค่าประโยชน์ก็เอามาอธิบายเพื่อให้คนเข้าใจและเอาไปปฏิบัติได้ นี่คือ จุดสำคัญนะนี่คือจุดสำคัญนี่คือหัวใจสำคัญ ของการสวดมนต์ คนส่วนใหญ่จะเข้าใจการสวดมนต์ทั่วไปเป็นการท่องจำการท่องจำเรียกว่าการสวดสังคีติเพื่อที่จะท่องจำหัวข้อนั้น อันนั้นก็จำหัวข้อนั้นไปเพื่อที่จะไปอธิบายต่อนั่นแหละ แต่ถ้าท่องจำเฉยๆไม่ได้เข้าใจเนื้อหาสาระก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปท่องจำถ้าเราไม่เข้าใจเนื้อหาสาระแต่ถ้าเราเข้าใจเนื้อหาสาระอันนี้จะเป็นประโยชน์ นะต่อชีวิต นะ เพราะฉะนั้นการเข้าใจเนื้อหาสาระนั่นแหละสำคัญที่จะเอาไป จำได้ก็เอาไปอธิบายให้ถูกตรงเพื่อให้เกิดการปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์อันนี้จะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดต่อทุกๆชีวิต นะเพราะฉะนั้นการ สวดมนต์นี่ก็สวดให้มันถูกต้องจะดีที่สุดนะการ สวดมนต์อีกอย่างหนึ่งเรียกว่าการสวด การสวด การสวดสังคายนานี่เป็นการแต่ละท่านมาสวดแล้วก็มีผู้คนช่วยกันตรวจสอบนะตรวจสอบว่าเออมันเป็นยังไงนะ มันเหมาะไม่เหมาะอย่างไรนะอันนั้นเป็นการสวดมนต์นะมันมันถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรถูกต้องหมายความว่าเนื้อหาสาระนั้นถูกต้องถูกตรงไหมก็ช่วยกันตรวจสอบตรงไหนไม่ถูกต้องก็ช่วยกันแก้ไข ส่วนการสวดอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าการสวดสังคีตินี่เป็นการสวดท่องจำ เนื้อหาสาระนั้น เมื่อจำได้แล้ว นะถ้าไม่รู้สาระประโยชน์อะไรก็ไม่มีประโยชน์อะไรแต่ถ้ารู้สาระประโยชน์นะเอาไปใช้ อธิบายนะเมื่อรู้สาระประโยชน์เราก็เอาไปอธิบาย นะสืบเนื่องไป นะเมื่อเอาไปอธิบายสืบเนื่องต่อไป ว่าเนื้อหาสาระนั้นมีสาระอย่างไรสิ่งนั้นก็เป็นประโยชน์ การไปอธิบายสืบเนื่องเรียกว่าสวดสาธยายมนต์หรือสวดสาธยายธรรม นะในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่หนึ่งร้อย เก้าสิบสาม สังขารวะสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลไม่รู้ไม่เห็นตามความเป็นจริง นะที่มีกามราคะเกิดขึ้นก็คือมีกิเลสเกิดขึ้น มนต์ที่สาธยายก็ไม่แจ่มแจ้ง ไม่ต้องกล่าวถึงมนต์ที่ไม่ทำการสาธยายตรัสอย่างนี้พระพุทธเจ้านี่เน้นให้สาธยายมนต์ ไม่ได้เน้นให้ไปท่องจำไปเฉยนะพระเจ้าเน้นสาระสำคัญสูงสุดคือให้ไปสาธยายโดยตัวเองนั้นจะต้องลด กิเลสลดกามราคะในชั่วในดีในแง่เชิงต่างๆได้ นะตัวเองลดกิเลสได้นี่แหละจะทำให้สาธยายมนต์ได้ถูกต้อง นะก็เอา ตัวเองมีสภาวะธรรมเข้าใจหัวข้อมนต์หัวข้อธรรมะแล้วก็เอาไปสาธยาย เข้าใจและปฏิบัติได้ด้วยแล้วก็เอาไปอธิบาย ว่า เมื่อเราปฏิบัติตามมนต์นั้นก็คือปฏิบัติตาม ธรรมะเนื้อหาสาระนั้น แล้ว มันเกิดผลอย่างไรนะมันเกิดผล ลดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายในชีวิตได้ เกิดความผาสุกทางใจทางกายเกิดเรื่องดีขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะ โดยเอาชีวิตจริงของเราหรือได้เห็นชีวิตของท่านใดท่านใด นะเราก็ เอามาอธิบายให้สอดคล้องนะกับ มนต์นั้นนะสอดคล้องกับมนต์นั้น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ นะเพราะฉะนั้นทางแพทย์วิถีธรรมเราก็จะนะจัดรายการส่งท้ายปีเก่าวันนี้นะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่เป็นการสวดมนต์ข้ามปีนะเป็นการสวดมนต์แบบ จะว่าแบบใหม่หรือแบบเก่าดีล่ะ <laughs> จะว่าแบบใหม่ในยุคนี้ก็ใช่นะคือยุคนี้คนส่วนใหญ่เข้าไปสวดมนต์ก็ท่องจำกันไป นะเพื่อๆจะไปหลงความไพเราะเพราะพริ้งในสำเนียงภาษาไปอีกก็ไปหลงกิเลสเข้าไปอีกอันนั้นก็เป็นการสวดมนต์ในยุคนี้ที่เขาหลงกัน นะ แต่จริงๆของเราไม่ได้สวดแบบนั้นนะของเราสวดแบบเอาเนื้อหาสาระของธรรมะของมนต์ก็คือธรรมะนั่นแหละที่เราปฏิบัตินั่นแหละมาเล่าสู่กันฟังว่าเออเราปฏิบัติอย่างไรแล้วเกิดผลอย่างไร เมื่อเราปฏิบัติไปแล้วความทุกข์กายทุกข์ใจเรื่องร้ายในชีวิตลดลงอย่างไรบ้าง นะความสุขกายสุขใจเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิตอย่างไรบ้างนะในชีวิตจริงของเราอย่างนี้เป็นต้นหรือเราได้พบเห็นชีวิตท่านใดปฏิบัติได้ถูกตรงเราก็เอามาอธิบายให้สอดคล้องกับมนต์หรือธรรมะนั้นๆได้ อันนี้ก็เป็นใช้ภาษาธรรมดาธรรมดาพูดคุยกันไปให้รู้เรื่องกันนี่แหละเรียกว่าสวดสาธยายมนต์นะ อันนี้เรียกว่าสวดสาธยายมนต์ เป็นการสวดที่พระเจ้าส่งเสริม นะก็คือการอธิบาย อธิบายมนต์เป็นสิ่งที่พระเจ้าส่งเสริมเพราะนี่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ได้ พระพุทธเจ้าตรัสเลยนี่คืออนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่จะพาชีวิตพ้นทุกข์ และนี่ก็คือ กถาวัตถุสิบ นะสิ่งที่ควรเอามาพูดมาคุยกันมาสาธยายมาอธิบายกันเพื่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตแต่ละชีวิต นะเพราะฉะนั้นเนื่องในวาระ จะว่าเก่าก็เก่านู่นสมัยพระพุทธเจ้านู่นนะจะว่าเก่าก็เก่าสมัยพระพุทธเจ้านู่นแหละนะ สมัยพระพุทธเจ้าท่านก็
Okay, I know.
นะ
Stop it first.
นะสมัยพระพุทธเจ้านี่ท่านปฏิบัตินะสมัยพระพุทธเจ้านี่ท่านก็ สวดอันนี้แหละนะท่านก็ไปแนะนำสาวกของท่านให้สวดสาธยายมนต์ นะเป็นหลักนะพระพุทธเจ้าก็บอกอย่างนี้มันจะเป็นประโยชน์มันจะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์อนุสาสนีปาฏิหาริย์ก็คือปาฏิหาริย์ที่เป็นคำพูดนะ คำพูดที่พูดออกไปแล้วทำให้คนพ้นทุกข์ได้ นะนั่นแหละ นะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ที่มีคุณค่ายิ่ง นะต่อชีวิตแต่ละชีวิตนะ ในช่วงในวาระของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ นะเราก็จะใช้วาระนี้ให้เป็นประโยชน์ ผู้ที่มีปัญญาก็จะใช้ วาระต่างๆนะที่มีนะเทศกาลหรือวาระต่างๆนะที่ มนุษยชาตินั้นจัดขึ้นนะเพื่อให้เป็นประโยชน์ที่สุดผู้มีปัญญาก็จะต้องให้เกิดประโยชน์ที่สุดประโยชน์สูงสุดก็คือพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการสาธยายมนต์นะ หรือสาธยายธรรม นะสวดมนต์ข้ามปีของเราก็เป็นการสวดสาธยายมนต์สาธยายธรรม นะ เพื่อที่จะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์อันนี้เป็นมหามงคลอย่างแท้จริงที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้และก็ส่งเสริม นะเพราะฉะนั้นเราก็จะสวดมนต์ข้ามปีของเรานั้นจะต่างจากการสวดมนต์ข้ามปีของคนทั่วๆไป นะที่เขาก็จะไปสวดท่องจำกันจะเข้าใจเนื้อหาบ้างไม่เข้าใจบ้างก็แล้วแต่นั่นก็ท่องจำกันไปยิ่งถ้าไม่เข้าใจเนื้อหาเลยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแต่ถ้าเข้าใจเนื้อหาสาระก็ยังเป็นประโยชน์ ยิ่งเอาเนื้อหาสาระที่เข้าใจนั้นมาอธิบาย เรียกว่าสวดสาธยายมนต์หรือสวดสาธยายธรรมยิ่งเป็นประโยชน์เข้าไปเป็นอย่างยิ่งเป็นประโยชน์ที่สุดต่อชีวิต นะก็ ในวาระนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะทาง นะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมของเราก็จะมา ร่วมกันนะ สวดนะสวดมนต์ข้ามปีด้วยกันสวดสาธยายมนต์หรือสวดสาธยายธรรมกัน นะพี่น้องท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็เชิญติดตามเนื้อหาสาระกันได้ และในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่าน ได้ประสบกับความผาสุกของชีวิตด้วยการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์กันทุกท่านสาธุ
กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอเขียว ดรใจเพชรกล้าจนค่ะ